นะครับ ต้องเรียนว่า ทั้งมหาวิทยาลัยชิกุลนะครับแล้วก็คุณสมนึก บุญฤทธิ์เดโชชัย คุณจิรพรชัยปัทมานนท์ รองอธิการบดี คุณท่านผู้บริหาร จากสถานประกอบการนะครับท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน จนทำให้เกิดความร่วมมือในวันนี้ขึ้นมาได้นะ แล้วก็ในเรื่องของ work ทั้งสองโครงการนี้นะครับจะทำให้เกิดได้รับการพัฒนานอกเสียจากนอกจากที่เขาจะได้เรียนในระดับประสบการณ์จริงจากสถานประกอบการที่ทุกท่านได้กรุณาที่จะให้ความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยนะครับ ประเด็นตรงนี้เนี่ยทำให้ประเทศซึ่งจะมีความต่อเนื่องนะครับในการทำงานจะทำให้ทั้งสองประกอบการไม่ได้รับเห็นสมควรในเรื่องการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะครับเพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาด้วยแล้วก็นักศึกษาเนี่ยก็ได้ที่จะ แสดงในโครงการของวิภาคีซึ่งเป็นของวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างกลพณิชยการนครราชสีมานะครับแล้วก็ใน
ถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสื่อมวลชนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็ แนะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสถานประกอบการของ
สองสถาบันนะครับ ผมผมปริน กัญจนาทิพย์ในนามเชิดชัยออโต้เฮาส์วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่จะได้เซ็น MOU ร่วมกับทางทั้งสองสถาบันนะครับในบริษัทของเราเนี่ยก็มีความชื่นชมนะครับแล้วก็ชื่นชอบในแนวทางการบริหารของทั้งสองสถาบันนี้มายาวนานแล้วนะครับ ผมอายุห้าสิบกว่านะครับผมก็เห็นทั้งสองสถาบันนี้ มาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็เห็น คนที่ประสบ
ค่ะแล้วก็จะมีการลงนามอีกนะคะเป็นการ สลับ นะคะเซ็นร่วมกันนะคะ
นะครับ
เอาประสานได้ที่ เอาประสานได้ เอาผู้ชายเสื้อแดงใช่ไหม
ขึ้นบนเลยขึ้นบน
ขึ้นบนเลย
จริงๆจุดเริ่มต้นของเอ่อการร่วมลงนามในวันนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราเปิดในหลักสูตรใหม่ที่เป็นทวิภาคีเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ
จากที่ท่านให้สัมภาษณ์
ก็คือวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างกลพณิชยการนครราชสีมานะครับ ก็เปิดหลักสูตรยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องมีความร่วมมือกับสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นในสถานประกอบการในโคราชเราเนี่ยก็จะไปเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารสถานประกอบการทั้ง หก แห่งเนี่ยได้เข้าร่วมนะครับในการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับทางวิทยาลัยชพนนะครับ แล้วในส่วนของมหาวิทยาลัยวงศ์ชลิตกุลเนี่ยก็มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับสหกิจศึกษา หลักสูตรของ Work Integrated Learning นะครับ ซึ่งเรามีทั้งหมด แปด หลักคณะวิชาด้วยกันนะครับ ซึ่งทุกคณะวิชาเนี่ยสามารถที่จะร่วมกับสถานประกอบการเพื่อทำเรื่องของสหกิจศึกษาได้ทุกคณะวิชาเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านสถานประกอบการทั้ง หก แห่งนะครับ ที่ให้ความกรุณาในการร่วมมือครั้งนี้นะครับ แล้วก็คาดหวังว่าเยาวชนในโคราชของเราเนี่ยครับจะมีการพัฒนาการทำงานนะครับ จากประสบการณ์จริง เรียนรู้กับ professional มืออาชีพจริงๆนะครับ เพื่อที่เขาจะได้เป็นแรงงานฝีมือที่มีคุณภาพต่อไปครับ
ในอนาคตเนี่ยจะมีการขยายครับความร่วมมือไปยังเอกชนเจ้าอื่นๆไหมครับ
อ๋อครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเอกชนเจ้าอื่นเนี่ยนะครับ ก็ก็มีมีโครงการที่จะเปิดมากขึ้นในของหลักสูตรที่เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะเป็นหลักสูตรที่จะเปิดในเทอมเทอมต่อไปในปีต่อไปเนี่ยก็จะมีความร่วมมือเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ได้ไปติดต่อไว้แต่ว่าวันนี้ก็อาจจะยังมีประเด็นในเรื่องของความการเดินทางอาจจะไม่สะดวกในวันดังกล่าวนะครับ แต่ว่ามีแน่นอนครับจะมีการขยายรับนักศึกษาเพิ่มขึ้น แล้วก็ความร่วมมือกับสถานประกอบการก็จะมากขึ้นครับ
การ เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้นักศึกษาจะได้อะไรกลับไป
นักศึกษาจะได้ฝึกกับ professional หรือมืออาชีพจริงๆนะครับ ได้ได้เรียนได้ได้เรียนที่ที่นี่ก่อนหนึ่งหนึ่งปี แล้วก็อีกหนึ่งปีเนี่ยฝึกกับสถานประกอบการจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาไปฝึกกับสถานประกอบการจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้คือทักษะฝีมือที่เขาจะได้คือ skill ที่เขาจะได้ติดตัวกลับไปนะครับ แล้วก็สถานประกอบการจะได้คือเรื่องของผู้ที่มาทำงานนะครับเขาจะได้คัดเลือกก่อนที่จะจบการศึกษาด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กเหล่านี้ที่จบการศึกษาไปเนี่ยก็จะพร้อมสำหรับการทำงานทันทีเลยครับ
นอกจากสถานศึกษาวงศ์ชวลิตกุลกับชปลเนี่ยจะมีการขยายความร่วมมือไปสถานศึกษาอื่นๆไหมครับ
อ๋อครับ จริงๆแล้วก็ยินดีมากๆนะครับ ถ้ามีสถานประกอบการอื่นสถานศึกษาอื่นๆเนี่ยได้เข้าร่วมกับเราเนี่ยก็จะทำให้เรียกว่าฝึกประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของสถานประกอบการเนี่ยได้ยินว่าสถานประกอบการหลายๆที่เขาก็มองหาทักษะแรงงานฝีมืออยู่แล้วนะครับ หากมีทักษะแรงงานฝีมือเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มองเห็นว่าการ รับบริการจากสถานประกอบการก็จะมีความมีคุณภาพมากขึ้น รวมไปถึงนักศึกษาเราเนี่ยก็จะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นเช่นกันโดยจากการที่ไปฝึกงานกับสถานประกอบการที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงคนที่สนใจกับหรือนักศึกษาที่สนใจ
อ๋อ ก็เรียนนักศึกษานะครับหรือผู้ที่สนใจนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มองว่าในปีนี้กำลังจะเปิดในเทอมที่หนึ่งหกหกนี้นะครับพฤษภาคมนี้นะครับถ้าท่านสนใจที่จะเรียนเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นทวิภาคีนะครับขอเชิญมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีช่างกลวิทยาการนครราชสีมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานประกอบการที่มีความร่วมมือกับเราเนี่ยก็เป็นสถานประกอบการชื่อดังในโคราชทั้งหมดเลยนะครับมีความร่วมมือกันเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยว่าลูกหลานที่ท่านมาเรียนกับเราเนี่ยจะได้ฝึกประสบการณ์จากมืออาชีพจริงๆนะครับและสิ่งที่เขาจะได้ติดตัวไปคือฝีมือที่เขาจะได้ติดตัวไปซึ่งไม่สามารถหาที่ไหนได้แน่นอนครับ